การเลือกกินอาหารที่ดีย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดเราเลือกอาหารที่ไม่เหมาะสม ก็ย่อมจะส่งผลเสียต่อร่างกาย และอาจจะเกิดอันตรายกับอวัยวะสำคัญได้ค่ะ ดร.วรรณพร ทองโฉม นักวิชาการโภชนาการ กลุ่มสาขาวิชาโภชนศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ก็ได้ระบุถึงพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่ถูกต้อง ที่อาจจะส่งผลต่อการทำงานที่ผิดปกติของอวัยวะสำคัญดังนี้ 1. สมอง อาหารที่ทำร้ายสมองถ้าหากกินเข้าไปในปริมาณที่มากเกินไปจะประกอบไปด้วย ไขมันจากสัตว์ เนื้อสัตว์ติดมัน เนื้อสัตว์แปรรูป กะทิ น้ำมันปาล์ม เนย มาการีน อาหารเหล่านี้จะขัดขวางการสร้างโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของเซลล์ประสาท ทำให้เซลล์ประสาทเกิดการอักเสบ ส่งผลต่อกระบวนการเรียนรู้และความเสื่อมของสมอง นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองอีกด้วย 2. หัวใจ อาหารที่ทำร้ายหัวใจถ้าหากกินไปในปริมาณที่มากเกินไปได้แก่ อาหารไขมันอิ่มตัวสูง ที่อาจทำให้เกิดไขมันอุดตันตามหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ แล้วเกิดเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด อาหารโซเดียมสูง เช่นเครื่องปรุงรสต่างๆ ของหมักดอง ที่อาจทำให้เกิดความดันโลหิตสูงและมีน้ำคั่งในร่างกายมาก หัวใจจึงต้องทำงานหนักขึ้น 3. ไต อาหารที่มีโซเดียมสูง เช่น อาหารที่มีรสเค็ม ขนมกรุบกรอบต่างๆ อาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง อาหารที่มีน้ำจิ้ม น้ำราด และอื่นๆ เป็นสาเหตุให้ความดันโลหิตของเราสูงขึ้น หลอดเลือดถูกทำลาย ไตจึงทำงานหนัก ซึ่งโดยปกติแล้วเราควรจะบริโภคโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน 4. ตับ อาหารที่ทำร้ายตับถ้าหากกินในปริมาณที่มากเกินไปได้แก่ อาหารที่มีพลังงานสูง อาหารที่มีน้ำตาลหรือไขมันสูง เช่น อาหารฟาสต์ฟู้ด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาหารเหล่านี้ทำให้เกิดไขมันพอกตับ ตับอักเสบ ตับแข็ง และมะเร็งตับค่ะ คือหลายคนอาจจะเข้าใจว่าโรคตับแข็งนั้นจะเกิดขึ้นกับคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้น แต่คุณผู้ชมขาจริงๆแล้วเนี่ยเรายังพบผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันพอกตับ ตับอักเสบ และโรคตับแข็งเพิ่มมากขึ้นจากการทานอาหารที่มีพลังงานสูง ไขมันสูง น้ำตาลสูงอีกด้วยนะคะ เพราะเมื่อทานอาหารเหล่านี้เข้าไป ร่างกายจะเกิดการสะสมไขมันที่ตับ แล้วเมื่อมีปริมาณมากเข้าก็จะเกิดการอักเสบ แล้วกลายเป็นโรคตับแข็งตามมาได้ค่ะ 5. ลำไส้ อาหารที่ทำร้ายลำไส้ถ้าหากกินในปริมาณที่มากเกินไปจะได้แก่อาหารที่มีน้ำตาลสูง อาหารที่มีไขมันอิ่มตัว อาหารที่มีโซเดียมสูง อาหารที่มีใยอาหารต่ำ ลำไส้มีส่วนสำคัญในการย่อยดูดซึมสารอาหารและเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย เพราะฉะนั้นอาหารเหล่านี้จะทำลายสมดุลของจุลินทรีย์สุขภาพในระบบทางเดินอาหารของเราค่ะ การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีการเสริมจุลินทรีย์สุขภาพ เช่น นมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตมารับประทาน ก็จะช่วยทำให้ระบบลำไส้ของเราทำงานได้ดีขึ้น แต่ก็ควรต้องระวังปริมาณน้ำตาลที่แฝงอยู่ในผลิตภัณฑ์เหล่านี้ด้วยนะคะเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะมีภาพจำเหมือนกันว่าวิตามินซีจะพบได้ในผลไม้รสเปรี้ยว แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีผักและผลไม้อีกหลายชนิดเหมือนกันที่ไม่ได้มีรสเปรี้ยวเลย แต่ปรากฏว่ามีวิตามินซีสูงกว่าส้มขนาดกลาง1ผลค่ะ เริ่มต้นจากพริกหวาน ไม่เพียงเพิ่มรสชาติของอาหารด้วยสีสัน ทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวที่น่ารับประทานพริกหวานยังเป็นผักที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ พร้อมด้วยรสชาติที่อร่อย กรอบ และมีกลิ่นที่หอมเฉพาะตัว เพราะสีที่สวยงามเราจึงมักจะเห็นพริกหวานสีต่างๆ เป็นตัวช่วยสร้างสีสันในเมนูสลัดผักและอาหารอีกหลายชนิดนะคะสำหรับพริกหวานแดง1ถ้วย จะมีวิตามินซีประมาณ 190 มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งก็สูงกว่าส้ม1ผลถึง3เท่าพริกหวานสีเหลือง1ถ้วยจะให้วิตามินซี 155 มิลลิกรัม ในขณะที่พริกหวานเขียว1ถ้วยจะให้วิตามินซีน้อยกว่าเล็กน้อย นั่นคือประมาณ 120 มิลลิกรัม แต่ก็สูงกว่าน้ำส้มคั้น1แก้วถึง30%พริกหวานยังเป็นแหล่งวิตามิน A และใยอาหารซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย รวมถึงช่วยป้องกันการเกิดโรคอื่นๆได้อีกหลายโรคทีเดียว ส่วนมะละกอก็เป็นผลไม้รสชาติหวานอร่อยปริมาณ 100 กรัมของมะละกอเนี่ยจะให้วิตามินซีสูงถึง 70 มิลลิกรัม ไม่ว่าจะรับประทานเป็นชิ้นหรือจะปั่นเป็นเครื่องดื่ม มะละกอยังมีเส้นใยอาหารและวิตามิน A ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ารับประทานทุกวันจะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ลดอาการไซนัส และช่วยทำให้เส้นผมรวมถึงกระดูกแข็งแรง นอกจากนี้ก็ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ผักใบเขียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักเคลหรือคะน้าใบหยิกก็ได้ชื่อว่าเป็นราชินีของผักใบเขียวเลยนะคะ ผักเคล1ถ้วยจะมีวิตามินซี 80.4 มิลลิกรัมค่ะ ผักชนิดนี้มีกรดไขมันจำเป็นแร่ธาตุหลายชนิด และประกอบไปด้วยวิตามินเคสูงถึง 7 เท่าของปริมาณที่แนะนำ ซึ่งวิตามิน A สูงกว่า 2 เท่าของปริมาณที่แนะนำต่อวันอีกต่างหากนอกจากนี้ผักเคล2ถ้วยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ 150 มิลลิกรัม และให้โพแทสเซียมประมาณ 700 มิลลิกรัม รวมถึงกากใยอีก 7 กรัมค่ะ คุณสามารถหาแหล่งวิตามินซีในผักใบเขียวเข้มชนิดอื่นๆได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นผักปวยเล้ง 100 กรัมจะให้วิตามินซี 28.1 มิลลิกรัม ผักบุ้ง 100 กรัมจะให้วิตามินซี 55 มิลลิกรัมค่ะ ส่วนผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็จะเป็นที่คุ้นเคยกันดีในบ้านเรา เช่นสตรอเบอรี่ ในปริมาณ 1 ถ้วยของสตรอเบอรี่จะมีวิตามินซี 98 มิลลิกรัม เท่ากับวิตามินในผลส้มขนาดกลาง 1 ผล ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อื่นๆ ซึ่งยังคงปลูกไม่ได้ในบ้านเราแต่ว่าหาซื้อได้ในซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหลายแห่ง อย่างเช่นราสเบอร์รี่จะให้วิตามินซีร้อยละ 54 แบล็คเบอร์รี่ร้อยละ 50 บลูเบอร์รี่ให้วิตามินซีร้อยละ 24 ของปริมาณที่แนะนำต่อวันค่ะ และเพื่อให้ได้คุณค่าที่ดีที่สุด ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เหล่านี้ควรจะทานสด หรือจะนำมาปั่นเป็นน้ำผลไม้หรือสมูทตี้ก็ได้ ถ้าหากเป็นผลไม้กระป๋องหรือแปรรูปมาแล้ว ก็จะมีคุณค่าทางอาหารน้อยลง และอาจจะมีการเพิ่มสิ่งปรุงแต่งอื่นๆ ที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่เข้าไปด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องระมัดระวังเรื่องปริมาณน้ำตาลจากการแปรรูปก่อนที่จะรับประทานเข้าไปนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ